บิวกิ้นเนี่ยปกติไป ส่องโซเชียลมีเดียของใครอยากจะรู้ top 3 ของบิวกิ้นอย่าบอกนะของตัวเอง
บิวกิ้น Entertainment ครับผม เพราะว่าเราต้อง
<laughs> นึกแล้ว
QC
อ่า
เราต้องดูว่าเฮ้ยวันนี้ลงโพสต์
ครับ
แคปชั่นผิดหรือเปล่า
<laughs> สัก number two number two ครับ
วันเลย number two ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คงเป็น
ใครฮะ
เอาแบบจริง ๆ เลยนะ
เอาจริง ๆ เลยอ่ะพี่ขอความจริง
เอาจริงๆคือ พีพีกฤษฏ์พีพีกฤษฏ์
อ่า
จริง ๆ แล้วมันก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละวันใครไปไหนอะ
ครับ
ผมไปไหนเขาก็จะรู้
อืม
เขาไปไหนผมก็จะรู้ แต่หมายถึงว่ามันเหมือนแบบ
อ่า
เรายังไม่เห็นภาพอะ
อ๋อนี้
เราก็ต้องไปดูว่าเขาก็ดูของผมตลอดเพราะผมก็เห็นชื่อเขาว่าดูตลอด
รู้ได้ไง
ก็ดูตามข่าวอยู่ทุกวัน อาบน้ำ เตรียมตัวสำหรับการทำงานในวันต่อไป แล้วก็นั่งดู รูป IGPP แป๊บหนึ่งแล้วก็นอน